ครับ สวัสดีครับวันนี้เย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะมา ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ปุ๋ยวันนี้เป็นเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ก็คือยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่าเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่า ปุ๋ยแบบนี้คือเรียกว่าปุ๋ยแบบละลายเร็วนะครับ จริงๆแล้วก็ ก็ไม่เหมาะกับองุ่นเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วองุ่นมันต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าใส่แบบประเภทปุ๋ยที่เป็นประเภทอ่าละลายช้าเนาะเหมือนที่เราใส่ เป็นจะเป็นปุ๋ยประเภทหนึ่งนะครับ ที่เห็นเขาใส่กันนะครับแต่นั้นก็ไม่ไม่รู้ว่า มันเหมาะกับดินดินทรายบ้านบ้านผมไหมนะครับ ทีนี้ ไอ้สวนที่ผมทำเนี่ย นะครับ ดินในกระถางนี่มันก็จะเป็นดินทรายแล้วก็เป็นวัสดุ นะครับ ที่ไม่ค่อยอุ้มน้ำเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าปุ๋ยถ้าเป็นปุ๋ยเราประเภท ละลายเร็วแบบนี้มันมันจะไวต่อต่อรากพืชนะครับ ก็คือเรื่องของความ กระทบนะครับ เรื่องของ เป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ แต่ผมก็ก็ก็ใส่นะครับ ใส่เป็นประจำนะครับแต่วันนี้ก็เลยจะมาเติมให้มัน ไม่ใส่เยอะนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก หนึ่งช้อนนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็น ช้อนที่เป็นเขาเรียกว่า ช้อนชากาแฟนะครับ ประมาณแค่นี้เองนะครับไม่ใส่เยอะ ใส่เสร็จก็จะลดลดน้ำหน่อยนะครับ ให้ปุ๋ยมันซึมลงนะครับเพิ่ม ความงามนะครับว่าตอนนี้องุ่น ถ้านับจากที่วันผมมามานะครับต้นนี้ก็เป็นองุ่นนิ้วแม่มดนะครับนี่ อ่านิ้วแม่มด นะครับ นับตั้งแต่วันเอามาก็คือจากจากตุ้มตอนนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงเองตาเองนะครับ ก็ ครบสองเดือนพอดีนะก็ถือว่าสวยนะก็สูงประมาณก็ตอนนี้ก็เกือบเกือบสองเมตรนะครับปลายยอด นะ ตอนนี้ร่วมๆสองเมตรนะครับกะว่าจะเลี้ยงสัก สองเมตร แล้วก็ตัดยอดนะครับ ก็จะให้ขึ้นค้างนะครับไป อ่าค้างก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำค้างอ่าอันนี้มามามาใส่ปุ๋ย ให้มันงามไม่เฉยนะครับ อ่างุ่นอ่า ก็หลากหลายนะครับ หลากหลายตัวอยู่ นะครับ อ่าก็เลย มาเติมความงามให้เขานะครับ เพิ่ม เพิ่มความเขียวนะครับ ความเขียว อ่า ประมาณยี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็คือ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นพูด อ่าเป็นตัวที่ให้เขาเรียกว่าให้ตัวเจน สูงนะครับในตัวเจนสูงก็คือ ให้เรื่องยอดเรื่องใบนะครับ อ่า ดังนั้นก็เลย เพิ่มความงามนะครับ ก็จะมี หลายอย่างนะครับ ส่วนมากก็ดินที่มาปลูกก็จะเป็นดินที่ผม ไม่ได้หมักนะครับ แต่เอามาจากธรรมชาติก็คือมาจาก พวกใบไม้หมักนะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับ ใบไม้ทั้งใบไผ่ ช้ำช้านะครับ ใบจานใบอะไรนะครับ เพราะนั้น หลักๆก็คือเป็นพวกวัสดุนะครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เรามาติดตามกันดูนะครับ ว่าสวนองุ่นหน้าบ้านนะครับ ของเรานะครับ ที่เป็นองุ่นในกระถางนะครับว่า ไอ้ในเข่งในกระถางเนี้ย มันจะรองรับองุ่นได้เท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ